สวัสดีครับเบ้าจาภาษาเกษตร เช้าวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตห้องดุสิตา เมื่อนี้สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ จัดระดมความเห็นต่อร่างสินค้าเกษตรเรื่องบักนาว เมื่อนี้จะเป็นการ ระดมความคิดเห็นของเกษตรกรทั่วประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องบักนาว ด้านหลังของผมนี่เป็นบอร์ดเป็นองค์ความรู้เรื่องบักนาวอ้าวผมพาเบิ่งเรื่องบักนาวจักหน่อยนึงถ้าผู้ใดสนใจ นะถ้าผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจมางานยังท่านนะครับงานเริ่มเวลาเก้าโมงอันนี้เลมอน เลมอน เลมอนนะนี่เลมอนอ่ามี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 หลายชนิด เลมอนอันนี้เป็น บักนาวแป้น อ่าสอันนี้บักนาวแป้นแล้วก็ อ่าอีมันนะอีมันสมัยผมเฮ็ดข่าวอยู่ จังหวัด อยู่จังหวัดเพชรบุรี อ่าอีมัน นาวน้ำหอมผู้ใดบ่เคยเห็นบักนาวพันธุ์ต่างๆบักนาวอีมันบักนาวหนังนะ นี่บักนาวน้ำหอมเอาใกล้ๆนะนิดนึง นะซอย นี่อ่ามาแล้วก็ มาตาฮิติอ่าเบิ่งตาฮิติ อ่าตาฮิติอ่าบักนาวแป้นพิจิตรเอาแป้นพิจิตรนี่น้อยๆจักหน่อย ทีนี้กำลังชมรายการถ่ายทอดสดๆออกจาก โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตเซียรังสิตกรุงเทพมหานครครับ สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติได้จัด สัมมนาระดมความเห็นต่อร่างสินค้าเกษตรมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องบักนาว นี่บักนาวออสเตรเลียอ่าบักนาวออสเตรเลีย เออ มาเบิ่ง อันนี้บักนาวยักษ์ นาวยักษ์อ้าวอยู่สวนผมหน่วยใหญ่ก็นี่อันนี้นาที่เป็นหน่วยน้อยๆบักนาวยักษ์มะนาวยักษ์นราธิวาสนะ แล้วก็บักนาว บักนาวหนัง บักนาวหนังบักนาวหนัง เนี่ยมาเบิ่งผู้ใดชอบบักนาวเบิ่งบักนาว อ่า มีการขยายพันธุ์มีนิทรรศการเนาะ อ่ะ ถ้าผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจสิเข้าร่วมงาน สัมมนาระดมความคิดเห็นต่อร่างสินค้าเกษตรมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องบักนาว ฟรีครับฟรี เริ่มงานตั้งแต่เก้าโมงจนฮอด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อันนั้นคือเรื่องบักนาวเอ้า ต่อมาเป็นเรื่องเอ้าผมอยู่กับพี่นาวีปางจโรจน์สวัสดีครับ คุณนาวีปางจโรจน์นี่เป็น สมาชิกสหกรณ์แห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอพนมทวน ผมเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปสองครั้งแล้วเรื่องเกี่ยวกับปัญหา ระเบียบข้อบังคับต่างๆเกี่ยวกับอำเภอพนมเกี่ยวกับสหกรณ์แห่งหนึ่งในอำเภอพนมทวน พี่น้องครับเว้าเรื่องบักนาวเราอดบ่ได้เพราะว่าอยู่ในกระบวนการ เกษตรและการอยู่ในกระบวนการของสหกรณ์การเกษตรคือกัน มันก็มีข้อเรื่องเล่าต่างๆที่เจ้าหน้าที่ของ รัฐเอง นะใส่วิจารณญาณ บ่บ่เหมาะสม นะและก็ประพฤติตนบ่เหมาะสมซึ่งสิได้ สิได้สิได้ ใช้สิทธิ์ทางศาล เพื่อสินำคดีนี้อาจจะเข้าสู่ศาลต่อไปแล้วก็อีก เรื่องบางเรื่องที่ผมนำเสนอไปแล้วปรากฏว่าณปัจจุบันเนี่ยทางสหกรณ์กำลัง เริ่มระดม เพื่อสิจัดประชุมใหญ่ วิสามัญอ้าวเรื่องเล่าเป็นจังไหนอ้าวขอเชิญนี่ตัวจริงเสียงจริงคุณนาวีปรางจโรด เชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่เกรียงไกรก็ มีข่าวมาแล้วนะครับแล้วก็มีการประชุมการรู้สึกจะเป็นเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับ
เดินเข้าไปข้างในข้างในห้องประชุมไป เป็นยังไงอ้าวเอา
ว่า
ว่าเป็นยังไงประชุมวันจันทร์
ว่าจะต้องมีการประชุม ใหญ่ใหม่เกิดขึ้น
อืม
นะ ก็คงจะ หลังจากที่ สิบสี่วันนะฮะหลัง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 จากนี้ไป ครับ
เป็นไง
ทีนี้ผมว่าเรื่องราวของสหกรณ์จริงๆของสหกรณ์แห่งหนึ่งในอำเภอพนมทวนเนี่ยน่าจะมีอะไรน่าสนใจหลายเรื่องหลายราวนะครับซึ่งผมก็กำลังนะฮะหาข้อมูลต่างๆอยู่แล้วก็เชื่อว่าก็จะต้องทำให้ เอ่อเกิด เป็นความเป็นธรรมขึ้นกับสมาชิกสหกรณ์แห่งแห่งนี้ให้ได้เพราะว่าสหกรณ์แห่งนี้มีสมาชิกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะฮะแต่ว่าการจัดประชุมใหญ่อะไรก็ เชื่อว่าน่าจะมีข้อ ผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจึงต้องมีการประชุม ใหญ่วิสามัญนะพี่เกรียงไกรนะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ดำเนินการกันต่อไปตามที่กฎหมายกำหนดให้เราแล้วก็ข้อข้อบังคับของสหกรณ์นั้นกำหนดให้เรา ส่วนทางเรื่องของหากมีเจ้าหน้าที่ของรัฐมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็เชื่อว่าจะต้องดำเนินคดีไปในหลายส่วนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็จะมีเรื่องของแพ่งนะครับที่เกรียงไกรเรื่องของอาญาแล้วก็เรื่องของวินัยนะฮะเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันต่อไปแล้วก็ก็คงต้องเอ่อขอพูดในที่นี้ก็ต้องอาศัย พี่เกรียงไกรด้วยเนาะว่าจะสามารถทำเรื่องราวต่อไปอย่างไรได้ในข้อในส่วนที่กฎหมาย ให้สิทธิ์กับประชาชนอยู่นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเรื่องราวของสหกรณ์แห่งนี้น่าจะเป็นมหากาพย์ต่อไป เพราะว่าเราคงจะไม่หยุดแค่นี้นะครับเมื่อสิทธิ์ของสมาชิกสิทธิ์ของประชาชนสิทธิ์ของเอ่อ พวกเราได้รับเนี่ยถ้าทำให้เกิดมีขึ้นเกิดความโปร่งใสขึ้นและทำให้สหกรณ์สามารถดำเนินต่อไปได้นั้นแล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีมีกำไรแต่ไม่สุดโต่งในทุก บริษัทที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้เมื่อคนลึกเข้าไปเนี่ยนะครับก็เจอเรื่องราวอีกหลายส่วนหลายอย่างทีเดียวที่น่าสนใจนะครับก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปเนาะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับ
ถ้าถ้าคนกำลังเบิ่งรายการอยู่ อ่าก็อยากให้เว้าที่ไปที่มาจักนิดนึงก็สืบเนื่องจากวันที่เท่าไหร่ที่มีการประชุมใหญ่สหกรณ์แห่งหนึ่งที่เป็นสมาชิกอยู่
อ๋อ เอ่อเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
สิบอ่าสิบเอ็ดสิงหาคมมีการประชุมใหญ่
ครับ
ในการประชุมใหญ่เป็นจังไงก็บอกให้ฟัง
ก็การประชุมใหญ่เกิดขึ้นปรากฏจริงๆตัวผมก็ได้รับเลือกจากกลุ่มนะฮะเพราะสหกรณ์ก็จะมีหลายสิบกลุ่ม
แต่ละหมู่บ้านจะมีหนึ่งกลุ่ม
ให้ ใช่ก็เพื่อเป็นตัวแทนในการมาประชุมใหญ่สามัญประจำปีแต่ปรากฏว่าพอมาถึงที่ประชุมแล้วเนี่ยนะครับเวลาไปลงไปลงทะเบียนเนี่ยก็ไม่มีรายชื่อเราเราก็แปลกใจว่าอ้าวเราถูกคัดเลือกมาเป็นคนแรกทำไมถึงไม่มีล่ะนั่นคือประเด็นอ่ะเราก็เก็บความสงสัยนั้นไว้พอเราเข้าไปในห้องประชุมนะครับ
ครับ พอถึงวันประชุม
ในห้องเลยนะวันนั้นนะครับ
ก็ อ่า เราก็เข้าประชุมใหญ่
ไปลงทะเบียนไม่มีชื่อก็ไม่เป็นไรก็เข้าไปในห้องประธานสหกรณ์ท่านหนึ่งก็เดินมาหาเราบอกว่าคุณนาวีคุณนาวีวันนี้เป็นผู้สังเกตการณ์คุณมานั่งตรงนี้ เขาก็หาที่ให้ผมนั่งเรียบร้อยผมบอกผมไม่ได้เป็นผู้สังเกตการณ์ผมเป็นตัวแทนมาประชุมใหญ่ นะฮะท่านก็บอกไม่เป็นไรมานั่งตรงนี้ พอประชุมดำเนินไปสักระยะหนึ่งก็มาถึงเรื่องของการ ตั้งคณะกรรมการนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมาทำเรื่องนี้นะฮะเสร็จแล้วพอถึงที่จะมีการ แต่งตั้งผู้ตรวจสอบกิจการนะครับอันนี้ผมก็จะขอขึ้นอภิปรายเพราะว่าเราเชื่อว่าสหกรณ์แห่งนี้เมื่อถามผู้รู้มากมายหลายคนแล้วไม่ใช่สหกรณ์ขนาดเล็กสหกรณ์มีทุนหมุนเวียนสองร้อยสามสิบล้านนะฮะสหกรณ์มีสมาชิก หนึ่งพันสองร้อย คนสหกรณ์มีทุนของตัวเองนะฮะมีทรัพย์สินมหาศาลเนี่ยนะครับไม่ใช่สหกรณ์เล็กแต่ท่านประธานสหกรณ์แห่งนี้ก็กล่าวว่านี่เป็นสหกรณ์เล็กควรจะมีผู้ตรวจสอบกิจการแค่คนเดียวเท่านั้น นะฮะซึ่งมันไม่เพียงพอจริงๆกับกิจการสหกรณ์ที่เขาดำเนินอยู่เพราะฉะนั้นจำเป็นเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะมีผู้ตรวจสอบกิจการสองแต่ไม่เกินห้านะฮะตามระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์
ก็เลยก็เลยแสดงความคิดเห็น
จะแสดงความคิดเห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐท่านหนึ่งก็ไม่ยอมให้ผม
นายยอยักษ์นะ
นายยอยักษ์เนี่ยแหละครับอ่าก็บอกว่าคุณนาวีคุณไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงคุณไม่มีสิทธิ์ในการทำนู่นนี่นั่นทั้งหมดเพราะว่าคุณเป็นผู้สังเกตการณ์พูดกับผมอย่างนี้หลายครั้งหลาย นะครับผมก็ไม่สามารถจะดำเนินการอภิปรายได้ จึงกลายเป็นมหากาพย์มาถึงวันนี้แหละครับ
อ่าสาเหตุที่ ถ้าเบื้องตามเรื่องตามเล่าถ้าเบื้องระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์แห่งนี้ ที่อยู่ในอำเภอพนมทวนที่มี เกิดกรณีนี้ขึ้นมาไปเบื้องแล้วในระเบียบข้อบังคับสมาชิก สองพันห้าร้อย คนในการจัดประชุมต้องประชุมใหญ่ด้วยตัวแทนสมาชิกระเบียบข้อบังคับกำหนดไว้ว่างซี่แต่ว่าในการประชุมเมื่อนั้นเป็นการประชุมด้วยตัวแทนสมาชิกแต่จากเดิมที่สหกรณ์แห่งนี้มีสมาชิกอยู่
ครับ
สาม พันสี่ร้อย คน แต่ณปัจจุบันนี้สมาชิกเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คน ตัวเลขจำแม่นขนาดเลย หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คนแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าเป็นการประชุมถ้าเบื้องตามระเบียบแล้ว กรรมการคณะกรรมการชุดนี้บ่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับที่ตัวเองได้ร่างและก็ได้เขียนไว้ และก็บ่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวนี้สหกรณ์จังหวัด กาญจนบุรียังโยกโยกในการที่ให้เอกสารระเบียบข้อบังคับนะ ยังโยกไปโยกมานะบ่รู้ว่ามีหรือบ่มีนะ ระวังเข่าคายเด้อ อันนี้บอกกันตรงไปตรงมา ท่านบ่ต้องมาปกป้องคนผิดดอก ท่านบ่ต้องมาซุ่มเสี่ยงในการเฮ็ดงาน เอาล่ะ ที่นี่อันนี้เป็นเพียงเริ่มต้น อันใดถูกว่าถูก อันใดผิดว่าผิด เพราะว่า มันหนีกฎระเบียบที่ท่านร่างผิด เพราะว่าท่านนี้เบิ่งว่าท่านผิดผิดตามหยังผิดตามระเบียบที่ท่านร่างขึ้นมานั่นล่ะบ่ได้ไปกล่าวหาว่าท่านผิด นอกเหนือจากระเบียบเด้ ได้ถามว่าการประชุมใหญ่ แน่นอน มันจะต้องมีคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการประชุมใหญ่วิสามัญถามว่า ถ้าท่านใส่ที่ประชุมใหญ่ ในการ ยกมือรับรอง ผมถามนะ ท่านเฮ็ดผิดมาแล้ว ท่านสิให้ใส่ที่ประชุมใหญ่ว่ารับรองว่าสิ่งที่ท่านได้กระทำมาดังกล่าวข้างต้นน่ะถูกต้อง มันก็เท่ากับว่าเอาที่ประชุมใหญ่ไปรับรองที่ท่านเฮ็ดผิดให้เป็นถูก มันบ่มีทางเป็นไปได้ ค่าใช้จ่ายในการประชุมใหญ่ สองแสนกว่าบาท แต่ว่าในการประชุมใหญ่วิสามัญนี่บ่ต่ำกว่า สามแสน ไอ้ตัว สามแสนนี่ละคณะกรรมการต้องรับเต็มๆ ไปให้นักกฎหมายตีความเลย ไปตีความมายังได้ตีไปเลย ถ้ามันอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าน ที่วางแผนไว้ที่คิดกันเลยว่าสิเอาที่ประชุมใหญ่ เพื่อรับรองในสิ่งที่ท่านรับรองมา ซึ่งท่านเฮ็ดผิดมาเรารับรองให้ไม่ถูก บ่มีหลุดพ้นหรอก นะ อันนี้นี่นี่ฝากไว้เรื่องมหากาพย์ของสหกรณ์แห่งหนึ่งในอำเภอพนมทวนเล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับอีกนิดอีกนิดนึงได้ไหมครับพี่ครับ
เอามือนี่นะอีอ่ะได้ได้ได้
ผมเชื่อว่าในการดำเนินการก็น่าจะเป็นสองส่วนนะครับในส่วนของทางเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องไปถึง สำนักนายกต้องไปถึงปปช ต้องไปถึงศูนย์ดำรงธรรมอะไรก็
เอาส่วน เอาส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับและในส่วนของสหกรณ์เดี๋ยวก็ต้องมาว่ากันต่อไปว่าเขามีสิ่งใดบ้างนะฮะที่ทำและไม่ไม่เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกนะฮะแล้วสมาชิกก็ในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งทำอย่างไรจะให้เกิดในการพัฒนาสหกรณ์ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันข้อกฎหมายกันต่อไป
ว่ากันไป อันนี้ซอยกันคนละไม้คนละมืออันใดมันผู้ใดบ่ทันได้รู้ก็มาบอกไปซอยกันซอยเหลือกันไปเบิ่งกันไป เนาะแลกเปลี่ยนกันไปข้อมูลเนาะอ้าวพอสมมาสมควรแล้วมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณอ้าวลืมผู้ใดสนใจที่เขาร่วมสัมมนาระดมความเห็น ต่อล่าง ต่อล่าง มาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องบักนาวจัดโดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติอยู่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีฟรี มีค่าอาหารฟรี อ่ะเกี่ยวข้องกับเกษตรกรโดยตรงผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่ก็อ่ะรีบมานะครับเด้อ อ่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับ